ค่ะสวัสดีนะคะพี่ชัญญากัญจนาภรณ์นะคะต่อยนะคะ วันนี้เนี่ยทางคุณหมอยุทธนานะคะเขาถามว่าเอ๊ะถ้าเราต่อยตัวเองเนี่ยจะ แชร์ประสบการณ์ได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องตัว supplement ที่ตัวต่อยและทางคุณแม่เนี่ย ได้ลองใช้ดูเริ่มต้นอย่างนี้นะคะคือเริ่มต้นจากตัวต่อยเนี่ยไปเรียนหลักสูตรก่อนและไปเจอ อาจารย์ยุทธนะคะทีนี้เนี่ยอาจารย์ยุทธก็บอกว่าแต่ก็ถามว่า ทางคุณแม่เนี่ยอายุเยอะแล้วล่ะทำยังไงเพราะว่าคนที่อายุ 90 up เนี่ยคุณแม่นี่คือ 90 up เนี่ย ทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องประสาทเกี่ยวกับเรื่องการรับรู้เนี่ยว่าให้ท่านรู้สึกรับรู้ได้ดีขึ้นก็เริ่มต้นคุณหมอว่าอย่างนั้นไปที่โรงพยาบาลก่อนไหมไปปรึกษาคุณหมออโนชาก่อนไหมอ่ะ ตัวแต่เองเนี่ยแต่ก็เลย ไปคุยดูนะคะว่าเอ๊ะมันมีตัว supplement ใดๆที่แบบช่วยได้ไหมเอาแบบ คือคุณแม่เนี่ย ไม่ชอบหาหมอไม่ชอบมาแล้วมาเจอคุณหมอเพราะว่าพอคนอายุเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาการอัลไซเมอร์อะไรเนี่ย การที่จะไปปรึกษาเนี่ยอาจจะ ไม่สะดวกตัวแต่โอเคเราลองดูตัวแต่ลองดูก่อนนะแต่ทานไปปุ๊บแต่รู้สึกว่ามัน work แต่ก็เลยบอกว่าโอเคอย่างนั้นเนี่ยเอาตัวเนี้ย ไปให้คุณแม่ทานตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือตัว NMN นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น supplement ตอนแรกๆแต่ก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามันคืออะไรพอเราค่อยๆศึกษามันคือไปช่วย ในเซลล์สมองตัว telomere ตัวการเขาเรียกอะไรเพราะว่าทุกวันเนี่ยเราต้องใช้สมองเซลล์สมองบางส่วนเนี่ยมันตายไปทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งคนอายุเยอะๆแล้วมีปัญหาความจำอะไรเนี่ยก็ลองดู ครั้งแรกอันนี้พูดถึงคุณแม่ก่อนนะคะจริงๆมีหลายเรื่องมากที่เกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับคุณแม่เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย ความที่คุณแม่อายุเยอะมากแล้ว บางครั้งเนี่ยเขาพูดเรื่องเดียวกันเนี่ย ภายใน5นาทีเนี่ยสัก10รอบแล้ว ทีเนี้ยเราก็มา ลองดู กระปุกแรกเนี่ย แค่รู้สึกว่าเขาสดชื่นขึ้นอันนี้พูดตรงๆแค่รู้สึกว่าเขาสดชื่นขึ้นแต่พอมาหลังๆอ่ะ ความจำเขาดีขึ้นด้วยนะคะ คืออันนี้คือเราเซอร์ไพรส์เพราะว่าพออายุขนาดนี้แต่เขาเริ่มคุยรู้เรื่องขึ้นความจำดีขึ้นอาจจะคุยเรื่องเก่าๆมากขึ้นบางครั้งท่องบทท่องกลอนได้อีกต่างหากเราก็ แปลว่าใช้ได้ทีเนี้ยสิ่งที่ต่อยค่อนข้างมั่นใจก็คือ เอาง่ายๆเลยเดือนที่แล้วคุณแม่ติดโควิด บอกตรงๆว่า ตกใจมากเพราะว่าคนอายุเยอะติดโควิดก็รักษาไปนะคะแต่ก็ยังไม่ยอมหยุดเลย NMN นี่ให้คุณแม่ทานทุกวัน เชื่อไหมคะว่าคุณแม่หายก่อนพี่เลี้ยงที่ดูแลค่ะพี่เลี้ยงที่ดูแลนี่ประมาณ2 อาทิตย์ยังไม่หายเลยแต่คุณแม่เนี่ยประมาณสัก 5-6 วันน่ะ เขาก็ดีขึ้นทีเนี้ยต่อยไม่อยากจะเคลมว่ามันคืออะไรแต่ถามว่าเรารู้สึกได้ว่าการที่เพิ่ม supplement ให้เขาเนี่ย มันดีอันเนี้ยเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยก็พอดีเพื่อนๆเขาก็ถามว่าเฮ้ยแม่กินอะไร ดีจริงใช่ไหมเราบอกว่าเอางั้นลองดูก็ให้โทรไปที่โรงพยาบาลลองปรึกษาดู เขาก็ซื้อไปนะคะพอดีคุณแม่ทางเพื่อนเนี่ยนะคะเขาก็ เหมือนติดเตียงอะแล้วมีอาการอาจจะเบื่ออาหารทานหมดไป1กระปุกจากที่ติดเตียงเริ่มลุกได้ เริ่มพูดรู้เรื่อง แต่ถึงบอกว่าตัวเนี้ย ตัวแต่เองเนี่ยต่อยมั่นใจว่าช่วยได้กับอีกเพื่อนอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็คุณพ่อเป็นสโตรก เกิดอาการหนึ่งคือเบื่ออาหาร สองคือเริ่มรู้สึกอ่อนแรงอาจจะแบบพอมันเบื่ออาหารมันอ่อนแรงไปด้วย มัน relate กันอยู่แล้วก็เลยลองเหมือนกันทำไปทำมาตอนนี้ทุกคนก็สั่งทางแต่โทรไปที่โรงพยาบาลไปปรึกษาคุณหมอเองแล้วก็โทรไปสั่งกันเองเพราะว่า ตัวนี้เนี่ย ต่อยว่ามันเป็น long term นะคะ supplement ใดๆเนี่ยมันต้องใช้เวลา นะคะทานไปเรื่อยๆแล้วเราจะเห็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาพูดครั้งนี้เนี่ยเพราะแต่มองว่า ถ้ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆแล้วสามารถช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นด้านใดเลยนะคะทานอาหารมากขึ้นเดินได้ความจำดีขึ้นใดๆก็ตามแต่ถือว่าต่อยได้แชร์ประสบการณ์ตรงนี้เป็นประสบการณ์ตรงของตัวต่อยเองนะคะแล้วก็หวังว่าถ้าคนไหนที่ มีเรียกอะไรมีความสนใจเรื่องนี้ก็ไป ติดต่อที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 คุณหมออโนชาได้นะคะยังไงก็ตามต่อยก็ฝากเอาไว้ถ้าเกิด คลิปนี้มีประโยชน์ก็ถือว่าต่อยได้บุญด้วยนะคะขอบคุณค่ะ